เซราบะจุกรู โอ้ย หมดกัดอาจารย์ ครับสวัสดีครับพี่น้องปองไปกันสุขุสุขคนนะครับเนาะมื้อนี้ก็ เชฟยิ่งกินบ่ได้ก็สิพาพี่น้องไปขอหวยเนาะครับเนาะครับมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่ามื้อนี้มัน เฮาสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะว่าเฮาสิถือบ่ นี่เชฟยินสิมาเป็นอาจารย์ครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งกันครับว่ามันสิได้ตัวใดครับ กะจังหวะกันพี่น้องเนาะก็ถาเบิ่งกันครับ ไปกันครับ เอา มาครับตามอาจารย์มามื้อนี้ อาจารย์เขาสิพาไปขอหวยเนาะครับเนาะ โอ้ขาดบ่ได้ แว่นครับ มาครับตามมาครับ
หวยเด็ดหวยดังต้องอาจารย์ยีน ผิดต้นผิดต้นอาจารย์ ต้นนี้ยังขัง
บ่ครั้งเหรอ
ต้นนี้ละขัง
อ๋อมาครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราจะมาขอหวยนะครับ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ อันดับแรกอาจารย์ทำพิธีก่อน เซราบะจุกรู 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 โอ้ย หมดกัดอาจารย์ โอ้ย หมดกัดอาจารย์ เอาเด้อพี่น้อง เอาเด้อบัดนี้เด้อ มัน ขังอีหลีขังอีหลี เอาติดตามเราต่อไป จุดเทียนเนาะพี่น้องเนาะขอเนาะ
เอา
มันมีลูกหลานสิมาขอเลขให้ พี่น้องชาวช่องเสี่ยเก๋ง Channel นะครับเนาะกันถือ ก็ <coughs> ให้ถือกันนำกันมาทุกทั้งช่องเนาะครับเนาะ โชคมันๆเนาะครับเนาะ
ท่าขาวเลยอาจารย์ท่าขาวเลยโผเลย
โผเลยบ่ โผก็ยังขาวก็ยังหนาอาจารย์มันนี่
จังซี่ละ ไม่เรียกว่าเป็นอยูนี่ทีเลขอะ
แก้ว
เลขอยู่หนาอาจารย์นี่เนี่ยเลข
เอา
เดี๋ยวค่ะ
ก็มีละ นี่เดี๋ยว
มันเขียนมาอีกได้อีกได้อีก
พอแล้วทำนี่ละ
มันโผล่หมุนได้เด้อจังสันเพิ่นสิมาเขียนบ่ได้
เอากัน
เบิดแล้ว
เปลี่ยนกับมดมาเนี่ยเอา
อ๋อไม่เขียนให้ลูกหลานเด้อ
เอาเบิ้งไปเนี่ย
คือกันนายอาจารย์เข้าไว้วันนั้นอีก
โอ้ อาจารย์กับปลุกเสกจังซี่เขาเอิ้นว่าการปลุกเสก
เอาเดี๋ยวถ่ายอีก10 นาทีเฮาสิมาเบิ่ง
มันสิขึ้นเลขหยังพี่น้อง
ให้เพิ่นมาเขียนให้เพิ่นมานั่นให้มันสิขึ้นเลขหยังพี่น้อง เอาอาจารย์จุดธูปจุดธูปบ่เนี่ย
นี่เด้อ ไหน
นี่จุดธูปเลขธูปพร้อม
อาจารย์ก็จะมีเลขธูปมาให้จุดให้เบิ่งนะครับเนาะ
เลขธูป อ้าวมาเบิ่งก่อนบ่มีเลขบ่มีหยังเด้ นี่ นี่บ่มีเลขบ่มีหยังเนาะ
เนาะ
เลขเป็น
เป็นกันที่รู้อยู่ดอก
เลขธูปบ่มีหยังเอา
ขึ้น
เปียงๆเลยเด้อครับ สามตัวหน้าเบิดแล้ว สามตัวหลังเบิดแล้วตรงเรียงใส่ลายงามๆแดงจึงคืงบุ้ยคักขนาด ติดไว้อาจารย์ติดไว้ติดแล้วก็พักไว้
เนาะ
ติดแล้ว อย่าไปเป่าเด้อ อย่าไปใกล้เลยขี้ธูปเหี่ยบ่เห็นเลขเด้ โอ้ ไม่ป้าไม่เบิ่นไฟอีก
นี่ละอ๋อ
เนี่ยมึง เอา หันตัวแดงๆออกมาทางนี้อาจารย์
ออกมาแล้ว
ตัวแดงอยู่ฝั่งนี้ปะ คักบัดเนี่ย
เอาพี่น้อง
เอาเดี๋ยวเขาสิมาพาพี่น้องมาเบิ่ง
เอาพี่น้องครับอีกประมาณสัก20 นาทีเราก็ถามมาเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะโอ้มันสิได้เลขหยังขึ้นมาเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนครับ สิกลับไปล้างหน้าก่อน เบิ่งแล้วก็คือบ่จังสิบ่แม่นดอกเลขมันสิออกอยู่หน้าอาจารย์ ครับพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขครับ 73เฮ้ย มันก็เป็นจั่งซี้พี่น้อง แต่ผมเห็นเลขอยู่ตัวจางๆอะ เลข51ตัวจางๆพี่น้อง อยู่ข้าง ตัวใหญ่มัน
มันมีตัวดำสองตัว เห็นบ่อาจารย์
แม่นนี่อาจารย์นี่ ตอนนี้อาจารย์เห็นเลข3ตัวคือ แบบบ่อยู่ในธูป มันผ่านจากสายตาอาจารย์คือ ตอนนี้อาจารย์เห็น513
เราเรียกธูปตัวใหญ่เด่นๆเนี่ย
73แต่ตอนนี้เลขสายตาอาจารย์เห็นคือเลขมันผ่านจากเซลล์สายตาอาจารย์มา ในธูปตัวนี้อาจารย์เห็น513
เพิ่งคักๆนะจางๆเนาะเลขจางๆเนาะ แคปไว้เด้อแคปไว้ แต่ว่าเห็น ตัวใหญ่ๆนี่
ตัวใหญ่ตัวสุดท้ายกำลังสิออก
73เลยมีอีกตัวหนึ่งบ่ทันได้ออกถูกทันหมดเนาะ
เอาถาเบิ้งครับถาเบิ้ง
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
เบิ้งไปเรื่อยๆก็ได้ครับ
เอาบัดนี้ ผู้เพิ่นมาเขียนให้อยู่นี่แม่นเลขหยังล่ะบัดนี้ มีบ่
เบิ้งครับเบิ้ง
เบิ่งเอาเองเด้อ
ตาดีได้ครับตาดีได้ อาจารย์
เอา
พามาเบิ้ง
เห็นก็ยังเลข3คือว่าล่ะ เลข3เลข8เด้อ สำหรับที่ว่าเห็นนะ
จะบ่ต้องไปบอก
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เบิ่งเอา
ให้เบิ่งเบิ่งคัก เอาเห็นแล้วไป เอาเบิ่งเดี๋ยว โอ้ยท่านผู้ชมแม่มาเบิ่งซอยกันแม่
เบิ่งเยอะ
เอาเบิ่งเลขธูปหมดแล้ว หมด เป็นเลขหยังบ่ เลขหนึ่งบ่
เอาเบิ่งเอาครับพิจารณาเอา
คือเลขหนึ่งบ่ เลขหนึ่งบ่ เลขสุดท้ายเลขหยัง เลขใหญ่เด้อไอ้เลขสุดท้ายตัวดำเด้อเลขหนึ่งบ่
เห็นแล้วล่ะ
แต่ว่าไอ้นูจางๆนั่นก็ หาหนึ่งหาหยังก่อ
เบิ่งเอาเห็นอยู่นั่นไอ้ถูกเบิ่งเอา
เอา ถูกก็แล้วสิหมด เอาเท่านี้ละมื้อเนี่ย
อันนี้นี่เบิ่งอยู่ไหนจานน้ำแน่เลยตัวใดนี่ ออกตัวใดเบิ่งไหน
ออก เลขตัวไหนเนี่ยเพิ่งหาอาจารย์เนี่ยเลขตัวไหนเนี่ยโอ้ยวิญญาณเนี่ย
<laughs> พอมันกันเนาะครับตัวใหม่นะ โอ้ เอากลับมาเบิ่งนี่เอา
กันว่าอาจารย์นั่งอยู่นี่นี่เขา มันเขียนหาอาจารย์เนี่ย เบิ่งอาจารย์เบิ่งฟังนั่นเนี่ยเดี๋ยว
เอาถือเอา
เดี๋ยว อย่าไปแตะเด้ออันนั้นนะหาเลยอาจารย์ มีบ่ฟังนั่นมีเลขบ่
บ่มี เอา
เอา
สำนี้ละ
ทำนี่ละเอา โชคโชคมันมันผู้กูทุกคน จบคลิป อาจารย์จบคลิป
เอาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ขันจังไดก็ให้เดียวโซๆมันๆก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างกันได้ครับเอาพี่น้องแก้วพี่น้องแก้ว กลับมาพี่น้องกลับมา16ขาถือน้ำกันพี่น้องโอ้ยแก้วแก้วพี่น้องแก้ว